การค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานทำปลาเค็มนะคะกลางเมืองปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยสาเหตุนะคะเกิดจากเจ้าของบ้านลืมปิดแก๊สอุ่นอาหารไว้ค่ะ เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้าน2ชั้นเลขที่31ถนนคุรุสามัคคีซอย11ด้านหลังติดกับซอย9นะคะเขตเทศบาลเมืองปากช่องโดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นที่เก็บอาหารทะเลแห้งรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองปากช่องและอบต.ใกล้เคียงกว่า10คันต้องเข้าไปฉีดน้ำสกัดแต่ซอยที่เกิดเหตุเป็นซอยคับแคบทำให้รถดับเพลิงและเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความยากลำบากและเพลิงได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะเนื่องจากบ้านต้นเพลิงมีกล่องกระดาษและเป็นโรงทำปลาเค็มแห้งเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงจึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะจากการตรวจสอบบ้านต้นเพลิงนะคะพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีแดง ทะเบียนบใบไม้ททหาร 9843 สระบุรีที่จอดอยู่ภายในบ้านถูกไฟสีแดงทะเบียนบใบไม้ททหาร 9843 สระบุรีที่จอดอยู่ภายในบ้านถูกไฟไหม้วอดไปทั้งคันรวมทั้งตู้เย็นแบบตู้แช่ขนาดใหญ่อีก2ตู้โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นของนายปราโมทและนางบุญส่งสอนเจริญโดยขณะที่เกิดเหตุได้ออกไปขายของในตู้โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นของนายปราโมทและนางบุญส่งสอนเจริญโดยขณะที่เกิดเหตุได้ออกไปขายของในตลาดเทศบาลเมืองปากช่องมีเพียงนางสาวอภิญญาบุตรสาวอยู่บ้านเพียงลำพังและได้อุ่นกับข้าวด้วยเตาแก๊สที่ห้องครัวด้านหลังบ้านซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เพื่อนโทรมาให้ออกไปหาบริเวณหน้าปากซอยซึ่งห่างจากบ้านประมาณ300 เมตรนะคะทำให้ลืมปิดเตาแก๊สที่อุ่นกับข้าวไว้จนทำให้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นดังกล่าวค่ะ
ถือว่าอันตรายมากนะครับ
ใช่ค่ะ
มาที่